ครับผม เมื่อ ครับสังเกต กระพริบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ครับ กระพริบ 10 ครั้งครับ คอมไม่ทำงานครับ นี่ผมถอดคอมออกครับ แสดงว่ามันจะมีการ feedback เข้าไปครับผม ถ้าคอมไม่ทำงานหรือว่าถอดออกจากซ็อกเก็ตเลย มันก็จะกระพริบ 10 ครั้งครับผม ครับ ถ้าผมเสียบเข้าไปคอมตัวเสียก็กระพริบ 10 ครั้งครับ เพราะว่ามันไม่ทำงานครับ ครับ อันนี้เราจะแยกตัวเสียระหว่างคอมเพรสเซอร์กับแผงนี้ครับ คอมเพรสเซอร์กับแผงนี้ใครเสียครับผม หรือง่ายๆวัดไฟออกจากตัวเนี้ย 110 โวลต์ AC ครับ ถ้าไฟออกแสดงว่าบอร์ดดี ถ้าไฟไม่ออกก็บอร์ดไม่ดีครับ บอร์ดเสีย ถ้าไฟออกคอมไม่ทำงาน ตัวนี้กระพริบ 10 ครั้งก็แสดงว่าคอมเพรสเซอร์เสียครับ ครับผม ก็เข้าใจกันง่ายๆครับ แค่นี้ครับ